ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ของย่านควีนนิวยอร์ก ร่างของแม่บ้านแสนสวยผู้หนึ่งถูกพบอยู่ในกระเป๋าฮอกกี้ สามีของเธอได้รับข้อความอันน่าสะพรึงที่ถูกส่งมาจากโทรศัพท์มือถือของภรรยา เธอยังเคยโพสต์ข้อความตามหาสเปรย์พริกไทย หรือคนร้ายจะก่อเหตุเพราะสบโอกาสเท่านั้น ขณะเดียวกันก็มีเพื่อนในโซเชียลมีเดียที่สนอกสนใจเธอเป็นพิเศษ เขาเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้หรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนที่นี่คือสำนักสืบลับ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง เดิมคิดว่าตำรวจต้องใช้เวลาไขคดีค่อนข้างนาน แต่คาดไม่ถึงว่า หก วันหลังจากเกิดเหตุ ในเช้าวันพฤหัสบดี ตำรวจก็ประกาศตัวผู้ต้องสงสัย ซึ่งอีกฝ่ายก็ยอมรับอย่างหมดเปลือกว่าตนเองเป็นคนก่อเหตุ ซึ่งตรงนี้ต้องขอชื่นชมฝีมือของเจ้าหน้าที่เรามาดูรายละเอียดของคดีที่เป็นพาดหัวข่าวทั่วอเมริกาเกี่ยวกับการหายตัวไปของออซอยากาเอา แม่บ้านนิวยอร์ก มาย้อนเวลากลับไปเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยกันเลยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในย่านควีน นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา หลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า การรักษาความสงบก็ทำได้ยากยิ่งขึ้น เมื่อบรรดาคนไร้บ้านหรือคนที่มีอาการทางจิตต่างทยอยย้ายเข้ามาอยู่ตัวเมือง และเตร็ดเตร่ไปตามท้องถนนทั่วทุกสาย ทำให้ผู้คนต่างรู้สึกไม่ปลอดภัย โดย The New York Post ได้เปรียบเทียบอัตราการเกิดอาชญากรรมของ ห้า ย่านหลักในนิวยอร์ก จากการโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง พบว่าย่านควีนถือเป็นพื้นที่มีความปลอดภัยสูงสุด โดยย่านดังกล่าวมีประชากรมากเป็นอันดับสองของนิวยอร์ก ขณะเดียวกันก็เป็นย่านที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากที่สุดด้วยอย่างไรก็ตามในวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังพาสุนัขสองตัวของเขาออกไปเดินเล่นที่สวนฟอเรสต์พาร์ค ก็พบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่อยู่ตรงทางเดินด้านหน้า เนื่องจากดวงตาข้างซ้ายของเขาไม่ค่อยดี ดังนั้นจึงมองไม่เห็นกระเป๋าที่อยู่ด้านหน้าของเขา และด้วยปัญหาทางด้านสายตาจึงไม่ได้สังเกตเห็นว่าบริเวณใกล้กันกับกระเป๋ามีคราบของเหลวสีแดงซึมออกมาเมื่อเขาเปิดซิปด้านบนออกก็ต้องตกตะลึงเพราะเห็นขาคู่หนึ่งโผล่ออกมา จึงได้รีบโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ทันที โดยตำรวจได้รับแจ้งเหตุในเวลา แปดนาฬิกาสองนาที และสถานที่เกิดเหตุคือบริเวณใกล้กับแจ็คกี้โรบินสันพาร์คเวย์ของย่านควีน เจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งปิดกั้นที่เกิดเหตุไว้ หลังจากการตรวจสอบจึงพบว่ากระเป๋าใบดังกล่าวน่าจะถูกเคลื่อนย้ายมาจากพื้นที่ Forest Hill ซึ่งเป็นย่านที่อยู่ของคนมีฐานะหลังจากผ่านซอยเล็กๆที่มีต้นไม้ปกคลุม เจ้าหน้าที่ก็มาถึงบ้านแบบวินเทจหลังหนึ่ง บนถนนจูโน่ เจ็ดสิบสอง ถึงยี่สิบสี่ ซึ่งมีมูลค่า สอง ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หกสิบแปดล้านเก้าแสนหกหมื่น บาท ตำรวจเข้าควบคุมพื้นที่อย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งเข้าไปในตัวบ้านหลังดังกล่าว พบว่ามีคราบของเหลวสีแดงจำนวนมาก อยู่บริเวณชั้นหนึ่งและชั้นใต้ดิน จึงสรุปว่าบ้านหลังนี้คือที่เกิดเหตุแรก เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าผู้เคราะห์ร้ายคือออซอลยากาเอา ภรรยาเจ้าของบ้านหลังดังกล่าว ซึ่งอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีในขณะนั้น เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมตำรวจนิวยอร์กบอกกับสื่อว่า จากจำนวนบาดแผลแสดงให้เห็นถึงความโกรธเกรี้ยวของคนร้าย ราวกับมีความแค้นเคืองอันใหญ่หลวงกัน แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือ หลังจากตำรวจเข้าไปยังสถานที่เกิดเหตุ ก็ได้พบกับลูกชายคนเล็กของผู้เคราะห์ร้าย ซึ่งอายุเพียง สิบสาม ปี อาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพัง โดยเขาถูกพบตัวอยู่ชั้นบนในสภาพที่สลึมสลือ และไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุอันน่าสะพรึงกับแม่ของเขาอยู่ด้านล่างของตัวบ้าน ฮาวเวิร์ด คลาย วัย ห้าสิบเอ็ด ปี สามีของผู้เคราะห์ร้าย ก็มีหลักฐานแน่นหนาว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ เนื่องจากในวันดังกล่าว เขาพาลูกชายคนโตวัย สิบเจ็ด ปีเดินทางไปต่างรัฐ เพื่อดูมหาวิทยาลัยที่จะเข้าศึกษาต่อ เขายังแจ้งกับตำรวจว่ารู้สึกกังวลกับความปลอดภัยของครอบครัว เพราะก่อนหน้านี้ตนเองได้รับข้อความที่ส่งมาจากมือถือของภรรยาที่ระบุว่าคนที่จะถูกทำร้ายเป็นรายถัดไปคือทุกคนในครอบครัว เห็นได้ชัดว่ามีคนแอบใช้มือถือของเธอ เนื้อหาในนั้นยังบอกอีกว่า หลายปีก่อนภรรยาของเขาเคยส่งคนผู้นั้นเข้าคุก และตอนนี้เขาก็ออกมาแล้ว ทั้งหมดเป็นแค่การเบี่ยงเบนความสนใจหรือมีเหตุผลอื่นแอบแฝงอยู่กันแน่ ในตอนแรกตำรวจจึงยังไม่ได้สรุปอะไร และยังไม่ได้ตัดฮาวเวิร์ดผู้เป็นสามีออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัย แต่สิ่งที่ต้องจัดการเร่งด่วนในตอนนี้คือ เขาต้องรีบหาซื้อตั๋วเพื่อบินกลับมารายงานตัวที่สถานีตำรวจโดยเร็ว นอกจากนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์อันน่าสะพรึงขึ้นในชุมชนที่เคยเงียบสงบ ย่อมทำให้ผู้คนหวาดวิตก และวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา อย่างไรก็ตาม ตำรวจเองก็พบเบาะแสสำคัญบางอย่างที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ ในถังขยะหน้าโรงจอดรถ นั่นคือรองเท้าบูทคู่หนึ่งที่เต็มไปด้วยคราบของเหลวสีแดง ซึ่งกำลังนำไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เหลือแค่รอเวลาเท่านั้น คนร้ายมีความแค้นใหญ่หลวงอะไรกับออซอลย่ากันแน่ คำถามนี้ก็เป็นประเด็นที่สื่อต่างๆนำมาพาดหัวข่าวตลอดหลายวันที่ผ่านมา ออซอลย่าเรียนจบสาขาการบริหารจัดการธุรกิจนานาชาติ จากวิทยาลัยธุรกิจบูดาเปสต์ ปัจจุบันเป็นแม่บ้าน แม้จะอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่สิ่งที่เธอโพสต์ลงโซเชียลก็ยังเต็มไปด้วยเสน่ห์ ไม่เพียงมีผมสีบลอนด์รูปร่างสวยสง่า แต่ยังโพสต์ภาพครอบครัวสุขสันต์ อีกทั้งรูปภาพแต่งงานอันหวานชื่นกับสามีของเธอ ลงบน เฟซบุ๊ก อยู่เสมอ ในโพสต์รูปภาพครอบครัวคืนส่งท้ายปีเก่า ออซอลย่ายังได้เขียนบรรยายเอาไว้ว่า ขอให้ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่ดี ฮาวเวิร์ด คลายผู้เป็นสามีเป็นหุ้นส่วนและผู้ก่อตั้งบริษัทที่ปรึกษาด้านการลงทุนที่เน้นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและเทคโนโลยีโลหะ จากโพสต์บน Facebook จะเห็นว่าพวกเขาร่ำรวยแค่ไหน ไม่เพียงมีบ้านอยู่บนถนนสายที่ดีที่สุดของควีน แต่ยังไปเที่ยวตามที่ต่างๆมาทั่ว ไม่ว่าจะเป็นกรุงปารีสของฝรั่งเศส โตเกียวของญี่ปุ่น และปักกิ่งของจีน ล้วนมีภาพครอบครัวสุขสันต์ แม้กระทั่งในช่วงโควิดที่มีการล็อกดาวน์ ออซอย่าและลูกๆ ก็ยังคงไปเที่ยวพักร้อนที่ทะเลโดยรอบอย่างต่อเนื่อง สามีทั้งรวยทั้งเก่ง ลูกชายคนโตวัยสิบเจ็ดก็เรียนดี และยังมีฝีมือด้านเปียโน จนได้ไปแข่งและแสดงตามที่ต่างๆ ตอนนี้พ่อก็กำลังพาไปเสาะหาที่เรียนมหาวิทยาลัย อย่างไรก็ตามจากหน้า Facebook จะเห็นได้เลยว่า เธอมีครอบครัวสุขสันต์ที่น่าอิจฉา เป็นที่ชื่นชมของบรรดาเพื่อนบ้าน พวกเขาบอกกับสื่อว่าครอบครัวนี้อาศัยในย่านดังกล่าวมาเป็นเวลาประมาณ เก้า ปีแล้ว ออซอย่าเป็นแม่ที่ดูแลเอาใจใส่ลูกๆดีมาก อีกทั้งครอบครัวก็รักใคร่กลมเกลียวกัน พ่อแม่และพี่สาวของออซอย่าเองก็มักจะแวะเวียนมาเยี่ยมอยู่บ่อยครั้ง ในบรรดาเพื่อนบ้านคิดไม่ออกเลยว่าใครจะมีความแค้นอันใหญ่หลวงกับครอบครัวนี้ได้ ตำรวจนิวยอร์กพยายามแกะรอยการใช้ชีวิตวันสุดท้ายของออซอย่า ในช่วงกลางวันของวันศุกร์ ออซอย่าอยู่ในสวนหลังบ้านตลอดทั้งวัน จนถึงตอนค่ำเธอจึงออกไปดูโชว์ที่ลินคอร์เซ็นเตอร์กับเพื่อน เวลาประมาณเที่ยงคืนจึงกลับมาที่บาร์แห่งหนึ่งใกล้กับย่านควีนที่บ้านของเธอตั้งอยู่ และดื่มอยู่ที่นั่นตามลำพัง สี่สิบ นาที ราวกับกำลังรอใครบางคน จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืน สี่สิบ นาทีของวันเสาร์ ออซอย่าจึงกลับถึงบ้าน ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะสะกดรอยตามมาและทำร้ายเธอที่บ้าน ในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบ นาทีของวันเสาร์ เวลาประมาณตีห้าของวันเสาร์ ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายใช้มือถือของออซอย่าส่งข้อความข่มขู่ไปหาสามีของเธอ เวลา แปดโมงเช้าของวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน ขณะที่ชายคนหนึ่งนำสุนัขออกไปเดินเล่น ก็พบกับกระเป๋าใบนั้น จึงได้โทรแจ้งความ หลัง แปดโมงเช้า เมื่อร่างของออซอย่าถูกพบ ตำรวจก็เดินทางมาถึงบ้านของเธอนำตัวลูกชายคนเล็กวัย สิบสาม ปี ไปสอบปากคำที่สถานี แต่หลังจากนั้นก็ได้รับการปล่อยตัว เพราะไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าเขาได้ออกจากบ้านในคืนวันเกิดเหตุ จากการตรวจสอบพบว่าในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ สามีของออซอย่าเคยโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง เนื่องจากภรรยาออกไปเดินเล่นตอนเที่ยงคืน แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น เธอก็ยังไม่กลับบ้าน จากบันทึกของตำรวจแสดงให้เห็นว่าออซอย่าเคยหายตัวไปเป็นระยะเวลาสั้นๆ เวลาผ่านไปสองเดือน เธอก็โพสต์ข้อความสอบถามวิธีการหาซื้อสเปรย์พริกไทย บนหน้า Facebook โดยมีเนื้อหาว่า เมื่อไม่นานมานี้จากเหตุการณ์ที่ผู้หญิงในพื้นที่คนหนึ่งถูกสะกดรอยตาม ในละแวกใกล้เคียงก็มีคนร้ายเพิ่มมากขึ้น จึงอยากจะสอบถามข้อมูลว่าจะหาซื้อสเปรย์ป้องกันตัว หรือสเปรย์พริกไทยได้จากที่ไหน เพื่อพกเอาไว้ใช้เวลาที่ออกไปวิ่งในสวน เธอยังระบุอีกว่าเมื่อออกไปข้างนอกต้องระมัดระวังตัวให้ดี ถ้าอย่างนั้นเธอถูกสะกดรอยตามระหว่างที่เดินทางกลับบ้านกลางดึกหรือเปล่า ขณะที่ตำรวจยังสืบหาความจริงอยู่ นักสืบกลุ่มหนึ่งก็ได้ส่งข้อมูลมาว่า เวลาประมาณตีสี่ครึ่งของเช้าวันเสาร์ กล้องวงจรปิดใกล้กับถนนอเวนิว เจ็ดสิบห้า สามารถบันทึกภาพบุคคลปริศนากำลังลากกระเป๋าไปบนถนนได้ แม้ภาพจะไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ก็สามารถระบุได้ว่าบุคคลดังกล่าวเป็นชายฉกรรจ์ และสามารถยืนยันได้ว่ากระเป๋าที่เขาลากเป็นใบเดียวกับกระเป๋าฮอกกี้ที่ถูกพบ เมื่อมีทั้งผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากรองเท้าบูทที่เปื้อนคราบของเหลวสีแดง และภาพจากกล้องวงจรปิด ตำรวจจึงสามารถจำกัดขอบเขตของผู้ต้องสงสัยได้ ถ้าอย่างนั้นชายปริศนาผู้นี้เป็นใครกันแน่ ความจริงหลังจากตรวจค้นที่เกิดเหตุแล้ว เจ้าหน้าที่ก็มีข้อสรุปเบื้องต้น นั่นคือคนร้ายต้องเป็นคนคุ้นเคยกับออซอยาหรือไม่ก็คุ้นเคยกับครอบครัวนี้ เพราะไม่พบร่องรอยการงัดแงะประตู และเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้า เพราะถ้ามีการวางแผนไว้ น่าจะต้องจัดการสถานที่เกิดเหตุให้เรียบร้อยกว่านี้ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปสอบปากคำบรรดาเพื่อนฝูง และคนรู้จักของครอบครัว ก็มีคนผู้หนึ่งเปิดเผยเบาะแสสำคัญบางอย่าง นั่นก็คือครอบครัวออซอยาเคยจ้างช่างซ่อมบำรุงคนหนึ่ง ซึ่งเขาผู้นี้คุ้นเคยกับครอบครัวของเธอเป็นอย่างดี อีกทั้งยังรู้ว่ากุญแจสำรองซ่อนอยู่ที่ไหน ดังนั้นจึงเป็นไปได้สูงที่จะสามารถเข้ามาภายในบ้านได้ โดยไม่ต้องงัดแงะประตู เมื่อตรวจสอบข้อความในมือถือของออซอยาตำรวจพบว่าเธอเคยส่งข้อความหวานชื่นหาเพื่อนชายคนหนึ่ง และหนึ่งในนั้นคือช่างซ่อมบำรุงผู้นี้ ซึ่งตำรวจกำลังจะนัดเขามาให้ปากคำ ขณะเดียวกันก็ดูเหมือนว่าออซอยาจะมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยกว่าการเป็นเจ้านายกับลูกจ้างกับเขา และจากร่องรอยที่ผ่านมาทั้งสองก็ดูเหมือนเป็นคนรักกัน เพียงแต่ตำรวจยังไม่สามารถระบุได้ว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่และสิ้นสุดลงแล้วหรือไม่ ดังนั้นจึงไม่สามารถคาดเดาส่งเดชได้ แต่อาจจะเป็นเพราะการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้คนร้ายรู้ตัวว่าไม่ช้าก็เร็วตนเองคงจะต้องถูกจับ ดังนั้นในคืนวันพุธเขาจึงได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และคนผู้นั้นก็ไม่ใช่ใครอื่น นั่นก็คือเดวิดโบโนล่าช่างซ่อมบำรุงที่ตำรวจกำลังจะนัดมาสอบปากคำนั่นเอง อีกทั้งเขายังยอมรับว่าตนเองเป็นคนก่อเหตุ พร้อมทั้งเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟัง ในเช้าวันพฤหัสบดี หก วันหลังจากเกิดเหตุ ตำรวจได้จัดงานแถลงข่าวว่า เดวิดโบโนล่าซึ่งอายุ สี่สิบสี่ ปีในขณะนั้น ได้ถูกตั้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนา และมีอุปกรณ์ผิดกฎหมายไว้ในครอบครอง เจมส์ เอสซิก หัวหน้าสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจนิวยอร์ก กล่าวว่า เดวิดถูกว่าจ้างให้เป็นช่างซ่อมบำรุงในบ้านของออซอยานานวันเข้า พวกเขาก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันเป็นเวลาอย่างน้อยสองปี เดวิดกล่าวว่าทั้งสองเพิ่งกลับมาคบหากันอีกเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เธอจากโลกนี้ไปความสัมพันธ์ของพวกเขายุติลงแล้ว ในโซเชียลมีเดียเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ เดวิดยังได้โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ของเธอที่แสดงออกถึงความเสน่หาเป็นภาษาสเปนเพื่อบรรยายว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดและดูเหมือนกำลังมีความรัก ตอนนี้ยังไม่มีผู้ต้องสงสัยรายอื่น เจ้าหน้าที่เชื่อว่าพวกเขามีหลักฐานมากพอที่จะยื่นฟ้องเดวิดในข้อหาทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนา เมื่อมาถึงตรงนี้ความจริงก็โผล่ออกมาให้เห็น ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน ตำรวจใช้เวลาไขคดีเพียงแค่ หก วัน ส่วนการพิจารณาคดีในชั้นศาลหลังจากนี้ยังต้องใช้เวลาอีกยาวนาน ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม อย่างน้อยการจับคนร้ายได้ก็ทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในย่านควีนสามารถเบาใจไปได้เปราะหนึ่ง ขณะเดียวกันหลังจากความสัมพันธ์ระหว่างผู้ก่อเหตุกับผู้เคราะห์ร้ายถูกเปิดเผยออกไป ไม่เพียงแต่ทำให้เพื่อนบ้านและสังคมวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาเท่านั้น แต่เกรงว่าแม้แต่สามีของออซอย่าเองก็คงรับไม่ได้ เขาถูกภรรยาหักหลัง และคนคนนั้นก็ยังเป็นลูกจ้างที่นำภัยอันใหญ่หลวงมาสู่ตัวของเธอ ถ้าตอนนี้เขาได้ไปย้อนดูรูปภาพอันหวานชื่นที่ภรรยาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก คงจะรู้สึกเจ็บปวดไม่น้อย ผมคิดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวน่าจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับคนที่กำลังมีพฤติกรรมนอกลู่นอกทางได้เป็นอย่างดี ความรู้สึกไม่ใช่เกม บางทีคุณอาจคิดว่าการนอกใจช่วยเติมรสชาติให้ชีวิตแต่งงาน แต่คุณจะไม่มีทางหยุดพวกสุดโต่งได้ โดยเฉพาะเหมือนในคดีนี้ที่ฝ่ายหญิงเป็นคุณนายแสนสวยที่มีฐานะร่ำรวย แต่ชู้รักกลับเป็นช่างซ่อมบำรุงที่ไม่มีการศึกษาและไม่มีเงิน เขาเห็นคุณโพสต์โชว์รูปชีวิตแต่งงานอันแสนสุข จากนั้นคุณก็แอบเขี่ยเขาทิ้งลับหลัง แล้วจะทำใจให้สงบได้ยังไง ดังนั้นผมจึงคิดว่าการที่ทั้งสองทะเลาะกันน่าจะมาจากสองสาเหตุหลัก ถ้าไม่ใช่เพราะต้องการเงินเพื่อมาปกปิดความสัมพันธ์นี้ไม่ให้รู้ไปถึงหูของสามีฝ่ายหญิง ก็เพราะต้องการคนเรียกร้องให้เธอหย่าขาดกับสามี แต่เหตุผลข้อสองเป็นไปได้น้อย เพราะต่อให้เธอยอมหย่ามาอยู่กับเขาแทนจริงๆ แล้วเขาจะเลี้ยงดูเธอไหวหรอ ทุกคนคิดว่าทั้งหมดเป็นเพราะเหตุผลอะไรกันแน่ เอาล่ะครับ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ช่องด้านล่างนะครับ แล้วก็ถ้าหากชื่นชอบคลิปเรื่องจริงแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ กันด้วย การสนับสนุนของทุกคนเป็นแรงผลักดันให้เราทำคลิปดีๆต่อไป ที่นี่คือสำนักสืบลับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ